ครับมีใครมีใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์ หมอหรือพยาบาลมีอยู่ที่นี่ไหมครับ
ถอยค่ะถอยค่ะ
มีใครมีหมอมีพยาบาลอยู่ไหมครับอ่าขึ้นมาหน่อยครับ ขึ้นมาหน่อยครับ ขึ้นมาดูหน่อยครับ โอเคโอเค ขึ้นมาเลยครับ ช่วยดูหน่อยแล้วก็มีใครโทรเรียกโรงพยาบาลนะครับ
ถอยค่ะถอยค่ะ
ถอยนะครับให้เขา
ถอยค่ะ ของอากาศค่ะ
โอเค ทุกคนถอยเลยครับถอยเลยครับ
ค่ะ ถอยค่ะถอยค่ะถอยค่ะถอยลูกถอยถอยถอยค่ะถอย
ตามผมมาครับตามผมมาครับ เดี๋ยวทนายให้ให้คนคอยดูไว้แล้วก็ดูหมอนะอ่าตามผมมาครับ ให้อากาศหายใจนะอ่าตามผมมาตามผมมาครับ อยู่ในมือ อยู่ในมือพยาบาลเรียบร้อยแล้วโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆใช่ไหมอ่าโอเคโอเคขอให้แข็งแรงเร็วๆ
ถอยนะคะถอยตามพี่ทีมค่ะลูกถอยค่ะลูกถอยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กถอยลูก
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับต้องคืนสถานที่นะครับ โอเค ระวังเป็นลมนะครับ ดูแลซึ่งกันและกันนะ ดูแลตัวเองนะครับ ใครไม่ไหวต้องช่วยกันบอกคนข้างๆนะครับ เดินเลยครับ